ก็ช่างสิแต่เราเอาถุงยังชีพมาแจก เราไม่ได้คิดอะไรเป็นอย่างอื่นเลย แล้วเราอุตส่าห์ยอมตากแดดเพราะไอ้รถสิบล้อมันไม่มีราคาแล้วถุงยังชีพไปแล้วก็มีก้อนพีซบอมไป แล้วก็โยนโยนโยนแล้วก็แจกแจกแจก แจกแล้วยกมือไหว้ไอ้คนที่ขานจะโหไล่ของเราเจอยกมือไหว้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ นี่นะครับแต่ เราเก็บข้อมูลตรงนั้นด้วยคือว่าเฮ้ย พอเราผมไปอยู่สามเดือนเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่จะไปซ้ำที่เดิมไหมครับ แปลว่าไปครั้งหลังๆเขาเขาให้การตอบรับที่ดีขึ้นคือเฮ้ยกลิ่นมันลดลงอ่ะ น้ำเสียมันลดเฮ้ยยุงยุงที่เคยมีชุมชุมมากเลยนะไอ้ช่วงน้ำท่วม
ใช่
แต่พอหลังจากเรา ผมไม่ไม่ขออธิบายว่าเหตุผลอะไรมันทำให้ยุงลดลงนะ เพราะว่าผมไม่ได้วิจัยตรงนั้นแต่แน่ก็คือเฮ้ยเขามีความรู้สึกได้ว่ายุงที่เขาแทบจะทนไม่ไหวอะ ตอนที่เราไปมันลดลงอ่ะ เพราะฉะนั้นช่วงหลังๆเขาก็ให้การตอบรับดีขึ้นแต่ผมไม่ คือถ้าเราจะอธิบายด้วยปากเปล่าเนี่ยมันไม่มีน้ำหนัก โอเคไหมครับผมก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมาก็พาเด็กชุดนี้ทำก่อนจะมาเป็นโครงงานไอ้ชิ้นเนี้ยนะครับ ก็ให้เด็กเขาเก็บน้ำจากลำลูกกาจากสายไหมจากบางเขนจากดอนเมืองหลายๆที่นะครับเราก็เก็บน้ำเสียน้ำช่วงก่อนที่เราจะไปบำบัดเนี่ยอยากรู้ว่ามันมีค่า บี โอ ดี เท่าไหร่ ซี โอ ดี เท่าไหร่ก็เก็บมาใส่ขวดวิเคราะห์น้ำเสียแล้วเราก็มาวิเคราะห์ที่ ผมไปพักที่สันติอโศกเราก็ผมก็สอนเด็กเลยในเรื่องของการวิเคราะห์คุณภาพน้ำ ภาคสนาม เรามีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเราก็ซื้อไปก็วิเคราะห์เลยเด็กวิเคราะห์มาเด็กก็รู้ แต่ว่าเวลาเราจะไปนำเสนอระดับประเทศระดับนานาชาติเนี่ยเราไม่สามารถเอาน้ำหนักของเด็กไป ไปการันตีได้เรื่องไหม มันจะต้องมีการ ใบที่เซ็นรับ โดยหน่วยงานทางราชการ เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเรารู้แล้วเราบอกก็ได้ว่าเราวิเคราะห์เองความเชื่อถือมันจะ
น้อย
น้อยก็เลยต้องเก็บน้ำมาแล้วจะส่งไปวิเคราะห์ แล้วก็ดูว่าที่ไหนจะวิเคราะห์ได้ที่แรกที่เราเล็งก็คือม.เกษตรศาสตร์ แต่ม.เกษตรศาสตร์น้ำท่วมด้วย
อืม
น้ำท่วมด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ปิดมหาวิทยาลัยไปโดยปริยายใช่ไหมครับเอาไงอะม.เกษตรศาสตร์ปิด จุฬาผมก็ไม่คุ้นเคย เห็นไหมครับแต่ที่ผมคุ้นเคยก็คือผมคุ้นเคยกับม.อุบล เพราะผมเคยพาเด็กที่นี่ไปวิเคราะห์ดินวิเคราะห์ปุ๋ยที่ม.อุบล คือตรงนี้เป็นโรงเรียนเล็กๆก็จริงนะครับแต่ก็ไปเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยใหญ่ เพราะฉะนั้นก็เลยติดต่อกับม.อุบลส่งน้ำแพ็คอย่างดีเลยนะครับน้ำเก็บไว้ในขวด บี โอ ดี แล้วก็แพ็คใส่กล่องโฟมแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปด้วยเพราะโดยการวิเคราะห์คุณค่าน้ำเนี่ยน้ำที่เกิดจากแหล่งน้ำเสียจะต้องถูกวิเคราะห์ในทันที โอเคไหมครับ ใช่ เหมือนกับ เหมือนกับน้ำผลไม้แพ็คอย่างดีเลย แล้วก็ตีตั๋วจากดอนเมือง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ขึ้นดอนเมืองไม่ได้ ขึ้นที่สุวรรณภูมิ มาลงที่อุบล แล้วเพื่อให้ชัวร์ผมก็ตีตั๋วให้เด็กด้วย เด็กก็นั่งเครื่องมาเลยกับน้ำเสีย มาวิเคราะห์หาค่าคุณภาพน้ำที่คณะวิทยาศาสตร์ม.อุบล ปรากฏว่าสิ่งที่เราได้จากตรงนั้นคือ ไอ้เจ้าน้ำเสียที่กรุงเทพเนี่ย มันมีค่า แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย ค่า บี โอ ดี นะ ซึ่งมันสูงมากๆ เพราะ กำหนดมาตรฐาน ของคุณภาพน้ำเขากำหนดไว้ที่ร้อยเดียว น้ำเสียเยอะไหมครับ เยอะมากเลย มันจึงทำให้เกิดกลิ่นเน่าเหม็นไง แต่ หลังจากที่เราเอาไอ้เจ้าฟิชบอมที่บอกว่าถ้าทำเป็นมันจะต้องลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องระยะหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีหลายหน่วยงานที่พยายามช่วยแล้วก็ทำแล้วมันไม่เป็นอ่ะ แล้วก็หย่อนลงไปก็ หายหย่อนลงไปก็หายอันนั้นคือคุณภาพไม่ดี โอเคไหมครับแต่ไอ้ตัวของเราที่ไปหย่อนเจ็ดวันให้หลังเราไปเก็บ ตัวอย่างน้ำแพ็คแล้วก็ขึ้นเครื่องมาที่มอบนอีก แต่จริงแล้วก่อนมามอบนเราก็วิเคราะห์ในสันติอโศกอยู่แล้วเพราะเรามีเครื่องภาคสนามเราวิเคราะห์คุณภาพน้ำเด็กก็ทำเป็นแล้วพอส่งมาวิเคราะห์ที่มอบน บอกว่าไอ้ค่า บี โอ ดี ที่เคยมีแปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพันเอ็ด หนึ่งพันสองร้อย มันลงเหลืออยู่แปดสิบ เก้าสิบ ร้อยไม่เกินหนึ่งร้อยสิบสองครับ เพราะฉะนั้น มันเป็นตัวดัชนีที่ชี้เห็นว่าคุณภาพน้ำมันดีขึ้น แล้วก็เซ็นรับรองโดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเด็กได้ข้อมูลตรงนี้เด็กก็เป็นไงครับ มั่นใจมากขึ้นพอมั่นใจมากขึ้นหลังจากที่ น้ำเริ่มงวดแห้งลงแล้วเราก็กลับมาเด็กก็ทำรายงานทำ report โครงงานเรื่องของ การบำบัดน้ำเสียที่กทมนั่นแหละ ก็ ไปนำเสนอที่มขอนแก่น โอเคไหมครับ พอไปนำเสนอที่มขอนแก่นผมคุยกับเด็กว่าโครงงานของเด็กเนี่ยดีกว่ารุ่นพี่ที่ทำเรื่องของข้าวอีก เพราะเรื่องข้าวก็เป็นเรื่องของการ ทำโครงงานที่ธรรมดาธรรมดาเพียงแค่กับปลูกข้าวในแปลงแล้วก็เก็บข้อมูลนับจำนวนต้นนับจำนวนแต่การแตกกอใช่ไหมนับจำนวนรวมธรรมดาแต่ของเขาเนี่ยดีกว่ารุ่นพี่เพราะเขาต้องเอาน้ำไปวิเคราะห์ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีแล้วเขาไปใช้ห้องแลบคือเด็กเองก็ต้องเรียนรู้เรื่องของการติเตต เรียนรู้ของเรื่อง การวิเคราะห์คุณภาพน้ำด้วยผมว่างานของหนูดีกว่ารุ่นพี่อีกนะ ถ้าผมพูดอย่างเงี้ยท่านคิดว่าเด็กจะมีความรู้สึกยังไง
ดีใจ มี
มีกำลังใจด้วย
มีเป้าหมายมีแรงบันดาลใจ
คือเขามีเป้าหมายก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว
ก็คือ
คืออยากจะทำให้
ที่เขาเข้ามาอยู่ในฐานงานวิจัยเนี่ยเขามีเป้าหมายอยู่แล้ว
อยากจะทำ
อยากทำให้มันดีกว่า
แต่พอมาผมบอกว่างานของหนูดีกว่างานรุ่นพี่อีกเขามองไปไกลถึงว่า ขนาดรุ่นพี่ทำข้าวยังได้ไปอาบูดาบี อ๋อจริงไหมล่ะ
อืม
ที่เขาเข้ามานี่เขาอยากไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ เขาถึงเข้ามาในฐานฐานวิจัย
แรงจูงใจ
ใช่แรงจูงใจ เฮ้ยงานของรุ่นพี่ไม่ได้ดีเท่างานรุ่นหนูนะของหนูดีกว่า เพราะฉะนั้นเขาก็คาดการณ์ว่าถ้าขนาดงานของรุ่นพี่ได้ไปอาบูดาบีงานของเขาก็ต้องได้ไปต่างประเทศเช่นเดียวกัน ถูกต้องไหมครับ
อืมอืม
แต่โทษทีครับ พอเด็กไปนำเสนองานที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ปรากฏว่ากรรมการซักเละเหมือนกันเหมือนกับรุ่นพี่ที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องของทำนาข้าวแล้วกรรมการซักจนกระทั่งเด็กร้องไห้อะ อันนี้ไปก็โดนอีกเหมือนกัน เขาเห็นชุดเดียวเขาโอ้โหรู้แล้ว เพราะเด็กที่นี่ชุด ต่างจากที่อื่นใช่ไหมกรรมการก็ถามถามแต่จริงแล้ว กรรมการเขาไม่ได้เจตนาจะซักให้เด็กมันเขวหรอกแต่เขาต้องการที่จะดูว่าเด็กเองมีองค์ความรู้มากน้อยขนาดไหน โอเคไหมครับกรรมการก็ซักไปซักไปแปลว่าไปมีคำถามอยู่สองสามคำถามที่เด็กเขาตอบไม่ได้ มันเหมือนกับนาข้าวเลยแหละ นะครับที่ เด็กตอบไม่ได้ว่าแยกสายพันธุ์อะไรพวกนี้ไหมใช่ไหมครับแต่ตรงนี้กรรมการถามว่า ค่า บี โอ ดี ของหนูจากก่อนบำบัดน้ำเสียแล้วนะครับ กับบำบัดน้ำเสียแล้วเนี่ยค่า บี โอ ดี จาก หนึ่งพัน มันลดลงเหลืออยู่ร้อยหนึ่งเนี่ยคือคุณภาพนักวิชาการเขารู้อยู่แล้วเขายอมรับ จากตัวเลขถูกต้องไหมครับ แต่เขาอยากรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่า บี โอ ดี มันลดลง เด็กก็ตอบว่า พีซบอม กรรมการเจาะลึกลงไปแล้วมันเป็นจุลินทรีย์ตัวไหนของพีซบอม คราวนี้เด็กเป็นไปเป็นไหม
เดี๋ยวไม่ได้ถามอาจารย์
เด็กมัน เด็กมันไม่เตรียมลึกขนาดนี้ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเด็กตอบคำถามอย่างนี้ไม่ได้
อืม
พอตอบไม่ได้แปลว่าวันที่สาม ประกาศผล เด็กไม่ได้รับรางวัลอะไรเลย
อืม
แม้แต่รางวัลชมเชยยังไม่ได้ คิดดูคิดดูว่าเด็กจะเฮิร์ตไหม
อืมอืม
ขนาดรุ่นพี่ทำงานนี่เห็นได้ได้เป็นตัวแทนจะเลิกได้ไปต่างประเทศตัวเองงานดีกว่าแต่ไม่ได้รางวัลอ่ะ ผมขับรถพาเด็กกลับจากขอนแก่นมาที่ศรีษะอโศกเนี่ย เพราะเด็กมันนั่งเงียบตลอดเลย คือปกติไปกับเด็กเด็กจะร่าเริงแต่เด็กมันนั่งเงียบ
อืม
พอนั่งเงียบผมก็เริ่มชวนเด็กคุย เด็กก็คุยให้ฟังนี่แหละว่า คำถามอะไรที่เขาตอบไม่ได้มีไป อะไรคือเรามาวิเคราะห์กันว่าสาเหตุที่เราไม่ได้รางวัลเพราะอะไรใช่ไหม เด็กก็เรามาเรื่อยๆมาเรื่อยพอมาถึงสุวรรณภูมิขับรถมาเส้นนี้นะครับ ผมก็ถามเด็กตอบว่า แล้วหนูยังอยากจะไปต่างประเทศอยู่ไหม คือเขาเข้ามาเขาตั้งเป้าตรงนั้นอยู่แล้ว เด็กก็ตอบว่าอยากไป ถ้าอยากไปหนูจะทำงานต่อไหม เด็กก็เอ้า เขามาเพราะเขาอยากไปอยู่แล้วเขาอยากทำโครงงานต่อ ผมก็เลยบอกว่าแต่เป็นโครงงานเรื่องเดิมนะนั่นหมายว่าปีหน้าให้เด็กเขาทำเรื่องนี้แหละ แต่ให้
ลึก
อุดช่องว่างตรงที่ตอบไม่ได้เพราะฉะนั้นเด็กจะต้องหาว่ามันเป็นจุลินทรีย์ตัวไหนใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นก็มาคุยกันใหม่ พอมาคุยกันใหม่เด็กหาลู่ทางคือในการทำโครงงานเนี่ยไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเด็กอย่างเดียวนะครูเองจะต้องเป็นที่ปรึกษาแล้วก็นั่งคุยเขาด้วย
อืม
ออกแบบวางแผนไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกัน โอเคไหมครับไม่ใช่ว่าคำตอบทุกอย่างอยู่ที่ครูไม่ใช่บางเรื่องผมก็ไม่รู้ผมก็นั่งคุยกับเด็กเด็กทำไปเราก็ได้ข้อมูลได้ข้อเท็จจริงอะไรใหม่ขึ้นโอเคไหมครับแล้วบอกว่าพอเราออกแบบระวางแผนเสร็จแล้วเราจะทำการทดลองเพราะว่าปีที่สอง ตอนนี้เด็กขึ้นม หก แล้ว นะครับปีที่เขาไม่ได้วันเขาอยู่ม ห้า ตอนนี้จะขึ้นม หก แล้วหลังจากกลับมาเนี่ย ปีหน้าเขาจะขึ้นม หก เขายังอยู่ม ห้า อยู่นะครับแต่จะขึ้นม หก จะเตรียมโครงงานไว้ปีหน้า บอกว่า น้ำมันไม่ท่วมกรุงเทพไหมครับ
<laughs>
พอน้ำไม่ท่วมกรุงเทพทำไงอ่ะไอ้สิ่งที่คุยกันไว้ทำวางแผนกันไว้ พังไหม พัง แต่โชคดีนะครับ โชคดีของเขาตรงว่าหลังจากนั้นมาหลังจากกลับมาถึงที่นี่นะครับเด็กมาเล่นฟุตบอลอยู่ผู้ชาย ผู้ชายเล่นฟุตบอลอยู่ตรงที่พักแล้วเขาเตะเล่นฟุตบอลเนี่ยลูกบอลมัน ถูกเตะหล่นลงไปในบ่อ พักน้ำทิ้งจากโรงเต้าหู้ เพราะชุมชนเราไม่ทานเนื้อสัตว์ แต่เราต้องทำเต้าหู้ทาน ใช่ไหมครับและในทางการทำเต้าหู้เนี่ยมันมีน้ำเสียไหมครับ
มี
แล้วน้ำเสียไหลลงมาบ่อพักเนี่ยเด็ก ก้มลงไปเก็บไอ้เจ้าลูกบอลขึ้นมาจากโอ้โหมันเหม็นฉุนกึกเลย โอเคไหมครับ เด็กบอกอู้จิ้วไม่ต้องไปกรุงเทพละ กูทำตรงนี้แหละ โอเคไหมครับ พอจะทำตรงนี้ก็เลยเก็บตัวอย่างน้ำในบ่อบำบัดน้ำเสียนี่ไปวิเคราะห์ที่มอบน แต่เราหาลู่ทางที่เราตอบคำถามเมื่อปีที่แล้วไม่ได้ ค่า บี โอ ดี มันลดลงก็จริงแต่เราไม่รู้ว่าเป็นจุลินทรีย์ตัวไหนเพราะการที่ค่า บี โอ ดี ลดลงเนี่ยมันเกิดจากการทำงานของจุลินทรีย์ เป็นหมื่นเป็นพันชนิด ถูกต้องไหมครับ มันหาคำตอบไม่ได้เพราะนั้นเราเลยเจาะจงไปว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นหาค่า บี โอ ดี ไม่พอแล้วล่ะเราต้องหาค่าอีกตัวหนึ่ง ไอ้กลิ่นเหม็นใช่ไหม เราจากบำบัดกลิ่นเหม็นใช่ไหม เราก็มาวิเคราะห์กลิ่นเหม็นเกิดจากอะไรกลิ่นเหม็นเกิดจากก๊าซไข่เน่า จากการย่อยสลายโปรตีนแล้วน้ำลงเต้าหู้มีโปรตีนไหมครับ
มี
มีการสลายโปรตีนในสภาพอับอากาศมันจะเกิดไฮโดรเจนซัลไฟด์ เอช ทู เอส ขึ้นมาแล้วมันมีจุลินทรีย์บางชนิดที่สามารถสลายไฮโดรเจนซัลไฟด์ด้วยเด็กก็
แล้วก็
search หาข้อมูลยกใหญ่สุดท้าย เด็กต้องเรียนที่บอสตัน มหาวิทยาลัยบอสตันที่กรุงเทพแต่ไม่ได้หมายว่าเด็กบอสตันที่อเมริกา
ออนไลน์
แต่มันไม่ได้หมายว่าเราต้องส่งเด็กไปเรียนที่อเมริกานะ
ออนไลน์
ก็ดึงข้อมูลมา
เออ
งานวิจัยของบอสตัน ในที่สุดเราไปเจอว่า เฮ้ย Rhodobacter capsulatus เป็นจุลินทรีย์ชนิดที่สามารถสลายไฮโดรเจนซัลไฟด์ให้กลายเป็นกำมะถันได้ โอเคไหมครับ
อืม
แล้วนี้เราก็มาดูอีกทีว่า เฮ้ยเรามีใครอ่ะที่มี Rhodobacter หรือว่าเจ้าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ย
อืม
ใน แปด ปีที่แล้ว ยังไม่มีใครจับเรื่องนี้เลยนะ
อืม
แล้วก็หาข้อมูล สุดท้าย หูจุดใต้ตำตอนี่เอง คืออะไรครับ คนที่ทำเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวในตอนนั้นก็คืออาจารย์ชวัฒน์หนูทอง แล้วบังเอิญว่าอาจารย์ชวัฒน์หนูทองก็เป็นญาติธรรมของอโศกเราด้วย แล้วเด็กศิษย์เก่าของผมก็ไปทำงานที่โรงปุ๋ยที่ละโวทานที่ราชบุรีของอาจารย์ชวัฒน์เพราะเขาก็ยินดีส่งมาให้ ส่งไอ้เจ้าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงตัวนี้มาให้ โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ของเราได้จากตัวนี้ โดยอาจารย์ชวัฒน์บอกว่าไอ้เจ้าแบคทีเรียตัวนี้นะครับ ข้างนอกยังไม่มีใครใช้แต่เขานำเข้ามาจากญี่ปุ่น เป็นแบคทีเรียสังเคราะห์แสงจากญี่ปุ่น เวลาจะเลี้ยงจะต้องใช้น้ำซุป
อืม
จะต้องใช้แอมโมเนียมซัลเฟตยี่สิบเอ็ด
ใคร
หนึ่งหนึ่ง แล้วก็จะต้องใช้ผงชูรส
ผงชูรส
โอเคไหมครับ โอเค เรายังไม่มีความรู้ใดๆ เราก็เอาพวกนี้มาเลี้ยงโดยบอกใดตามแบบวิธีเขานี่แหละนะครับ ก็สุดท้ายเราก็เลี้ยงแบคทีเรียสังเคราะห์แสงจนมันแดงขึ้นมา คือเขาส่งมาให้แกลลอน แต่เรามาขยายเลี้ยงจนมันแดงขึ้นมา ก็ใช้วิธีการอย่างนั้นทั้งหมดแหละ โอเคไหมครับ อ่า ทีนี้ หลังจากที่เราเลี้ยงได้แล้ว เราก็แบคทีเรียสังเคราะห์แสงตัวนี้ไปใส่ในบ่อบำบัดน้ำเสีย ก่อนที่จะใส่แบคทีเรียสังเคราะห์แสง เราเก็บน้ำเสียตัวอย่างน้ำเนี่ยไปวิเคราะห์ที่มอบนเช่นเดิม แต่เราไม่ได้หาค่า บี โอ ดี ซี โอ ดี ค่า ดี โอ เท่านั้น แต่เราจะหาค่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ด้วย แปลว่าน้ำเสียจากบ่อบำบัดของเราเนี่ย มันมีค่าไฮโดรเจนซัลไฟด์อยู่ที่ หนึ่งจุดหก มิลลิกรัมต่อลิตร อันนี้วิเคราะห์โดยนักวิทยาการของมอบน เด็กเราก็ไปเรียนรู้วิธีการวิเคราะห์น้ำด้วย หนึ่งจุดหก แต่กำหนดมาตรฐานเนี่ย ค่ามาตรฐานที่เขากำหนดไว้ ค่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ ถ้าจะเป็นน้ำดี ไม่ใช่น้ำเสียนะครับ จะต้องมีค่าตัวนี้เพียงแค่ ศูนย์จุดสองห้า ไอ้นี่ หนึ่งจุดหก สาหัสไหม
หนึ่งจุด
อ่าสาหัส เด็กได้ข้อมูลตัวนี้พื้นฐานละ เด็กก็เอาไอ้เจ้าแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเนี่ยไปเทลงในบ่อพักน้ำเสียของโรงเต้าหู้นี่แหละนะครับ เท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  เสร็จแล้วปล่อยให้มันทำงาน เจ็ดวันเก็บน้ำตัวนี้ไปอีกทีนึงไปวิเคราะห์มาบน ปรากฏว่าค่าไฮโดรเจนซัลไฟด์ของมัน เราไปเก็บไปสอง สองครั้งสองตัวอย่าง ครั้งแรกวัดได้ ศูนย์จุดสองสาม
อืม
อีกตัวหนึ่งก็ ศูนย์จุดสองเจ็ด
เพิ่ม
แสดงว่าไงครับ มันลดจาก หนึ่งจุดหก อ่ะ ลงมา ศูนย์จุดสองสาม นี่คือผ่านเกณฑ์ไหมครับ
อ่า
ศูนย์จุดสองเจ็ด อาจจะเป็นข้อผิดพลาดทางเทคนิคอะไรบ้างเล็กน้อยแต่ไม่ไม่ใช่สาระสำคัญเพราะมันใกล้เคียงกับ ศูนย์จุดสองห้า อยู่แล้วถูกต้องไหมเด็กได้ข้อมูลตรงนี้เด็กก็ดีใจเอา ทำ รูปเล่มรายงาน แล้วก็ส่งไปที่ม.ขอนแก่นอีกครั้งหนึ่ง เป็นปีที่สองละแล้วเด็กสามคนเดิมด้วยนะ โอเคไหมครับพอไปที่ม.ขอนแก่น มันจะต้องมีการส่ง report รูปเล่มของรายงานไปให้คณะกรรมการอ่านก่อนสิบห้าวัน กรรมการก็อ่านแล้วนะครับ พอไปถึงวันนำเสนอผลงานเด็กสามคนนี้ก็ไปยืนอยู่หน้าบูธของตัวเองกรรมการมาเห็นอ้าวหนูอีกแล้วเหรอ เพราะเด็กไม่ได้เปลี่ยนเลยคนเดิม กรรมการก็ด็อกเตอร์ในคณะวิทยาศาสตร์ม.ขอนแก่นสิบห้าท่านเหมือนเดิมอ้าวหนูอีกแล้วเหรอ เด็กก็ค่ะยังทำงานนี้ต่อ เด็กก็ตอบอย่างเงี้ยนะครับทำงานนี้ต่อแต่งานเขาเหมือนเดิมไหม ไม่เหมือนเดิมแล้วเขาพัฒนาต่อยอดไปจนกระทั่งรู้ว่าไอ้เจ้าจุลินทรีย์ที่ทำหน้าที่ลดไฮโดรเจนซัลไฟด์มันคือ Rhodobacter capsulatus
อืม
กรรมการ ถามกระบวนการในการทำงานของเด็กถามปัญหาเด็กต่อเพราะเขาลงมือทำด้วยตัวเขาเองเขาก็ตอบได้เลยตอบเลย
อืม
สุดท้ายถึงวันสุดท้ายประกาศผลเด็กได้รางวัลเหรียญทองแดงครับ เหรียญทองแดงนี่นี่นี่เหรียญทองแดง ถามว่าเด็กดีใจไหมครับ แต่ดีใจไม่สุด เข้าใจคำนี้ไหม
ใช่
ทำไม ผมใช้คำว่าดีใจไม่สุด
ต้องคาดหวังจะเอาเหรียญ
เหรียญทอง
ทอง
ไม่ใช่ เหรียญไหนก็ได้ แต่ไปต่างประเทศมันต้องที่หนึ่งเท่านั้น
ใช่
เหรียญเงินไม่ได้ไป เหรียญทองแดงไม่ได้ไปแต่เด็กเขาได้เหรียญทองแดงเขาก็ดีใจแต่ว่างานเขาพัฒนามาจากปีที่แล้วเยอะแล้วก็ได้รางวัลปีที่แล้วไม่ได้รางวัลเลยปีนี้เขาได้รางวัลเหรียญทองแดงเขาก็ดีใจระดับหนึ่งแต่มันไปไม่สุด โอเคไหมครับพอไปไม่สุดกลับมา บังเอิญว่าโชคดีในว่าปีนั้นมีการจัดประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ Young Scientist Competition นักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ที่ม.อุบลด้วย อีกสี่เดือนข้างหน้า เด็กก็มาเตรียมข้อมูลอย่างดีเลย เขามันโครงงานที่เขาได้รางวัลมาจากม.ขอนแก่นนี่แหละ ทำโครงงานดีกว่าเดิม เรียนรู้ การนำเสนอมากกว่าเดิม เรียนรู้เนื้อหาอะไรพวกนี้ ชัดเจนกว่าเดิมทำให้เขาสามารถตอบคำถามได้ดีกว่าเดิมโอเคไหมครับ แล้วก็ส่งไปประกวดที่ม.อุบล ปรากฏว่าผลการคัดเลือกผลการตัดสินได้รางวัลนี้ขึ้นมาไงครับ โอเคไหมครับ ทำให้เขาได้เป็นตัวแทน ไปประกวดโครงงานที่ประเทศเบลเยียม
อืม
คราวนี้ข้ามไปยุโรปเลยนะครับ
อืม
สมใจเขาหรือยัง ที่เรียนรู้มาตั้งสองปีสามปีนะครับเขาก็ไปที่ประเทศเบลเยียมนะครับแต่ว่าพอไปที่เบลเยียมเราได้สาขาชีวภาพไง
อืม
แต่มันยังมีสาขา กายภาพสาขาวิทยาศาสตร์ประยุกต์ซึ่งโรงเรียนอื่นได้เพราะฉะนั้นมันก็รวมกับโรงเรียนอื่นไปด้วยกันใช่ไหมครับแต่พอไปเนี่ยนะครับมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เขาให้แต่ละประเทศเนี่ยแต่ง กายในชุดประจำชาติ เราก็มาคุยกันในฐานะตัวแทนประเทศไทยว่าเราจะแต่งชุดอะไรเพราะว่าทั้งครูทั้งนักเรียนทั้งผอทั้งอะไร ในปีนั้นผมพาผมพาผอไปด้วยนะครับผอห้าโรงเรียนที่ไปด้วยกันเนี่ย ขอต้องต้องขอขออนุญาตอีกทีนึง ผมเนี่ยได้รับการคัดเลือกให้เป็นประธานยูเซตของไทยแลนด์ พอๆกันกับอเล็กซานเดอร์เลออนโตวิชที่เป็นประธานยูเซตของรัสเซีย แต่ผมไม่ได้รับการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเพราะยังไม่มีหน่วยงานไหนของประเทศไทยที่ทำเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ เราไปผ่านทางสสวท โอเคไหมครับเพราะนั้นก็เลยเป็นการภายในว่าผมพาเด็กไปมาหลายประเทศแล้วเขาเลยอุปโลกให้ยกให้เอายกให้ผมก็มีอำนาจผมก็ ทำหนังสือเชิญผอ.โรงเรียนนี้ถามว่าเขาอยากไปไหมผอ.หลายๆคนจะเกษียณอีกสองปีข้างหน้าอีกปีหนึ่งข้างหน้ายังไม่เคยไปยุโรปเลยอ่ะ
อืม
คิดว่าจะไปไหม
ไป
แล้วจริงๆแล้วเป็นกลยุทธ์ของผมเพราะว่าถ้าผอ.ไปด้วยหมายความว่า ตังไปด้วย
อืม
ใช่ไม่ใช่ เป็นผอ.ห้าคนก็ไป ก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยถ้าไปในฐานะตัวแทนประเทศไทยเราจะแต่งชุดอะไร ทุกคนก็ตกลงแต่งชุด ไทยบรมพิมาน เป็นผ้าไหมอลังการมากเลยเพราะฉะนั้นเวลาไปถ่ายภาพหน้าสแตน หน้าโลโก้สัญลักษณ์ทำงานท่านเห็นไหมครับไหนเด็กอโศก
ไม่มีละ
หาไม่เห็นเลย
คือถ้าแต่งชุดเหมือนกันมันก็ไปด้วยกันใช่ไหมครับ
อยู่ข้างหลัง
เหมือนกันไหม
สามคนนั้นเปล่าอาจารย์
ฟ้าครับ
สามคนไหน
อยู่ข้างหลัง
สีฟ้าป่ะ
ใกล้ๆเสื้อสีดำไหม
ผมสั้น
อ่า
สีฟ้า
เด็กอโศก
ผู้หญิง
ถ้าไปชุดดูชุดอย่างเงี้ยมันมองไม่ออกหรอกใช่ไหมครับ
ใกล้ๆคน
แต่เอกลักษณ์ของเขาคือผมสั้น
อืม ผมสั้นอ่ะอืม
ผมสั้นเพราะนั้นเด็กอโศกคือสามคนที่อยู่
ข้างหลัง
ใกล้ๆคนใส่สูท
ด้านยืนข้างหลังไอ้เสื้อสีฟ้า
อืม
โอเคไหมครับ
ผู้หญิง
นะใช่เด็กที่นี่ผู้หญิงไงก็นี่ไงได้รางวัลเพราะผู้หญิงไหมเนี่ย
อืม
โอเคนะครับ แล้วผมไม่เล่าบรรยากาศการประกวดเอาวันสุดท้ายเลย
อืม
นะครับสุดท้ายตัดสิน วันตัดสินอันนี้คืองาน competition นะครับประกวดแข่งขันทุกประเทศทั่วโลกไม่ใช่ทุกประเทศประเทศที่เป็นภาคีเครือข่ายของ ยูเนสโก ที่มี MUSEC ของแต่ละทวีป MUSEC แอฟริกา MUSEC อเมริกาเหนือ MUSEC อเมริกาใต้ MUSEC ยุโรป MUSEC รัสเซีย เราเองก็สังกัด MUSEC รัสเซีย เออไม่ใช่ MUSEC เอเชีย โอเคไหมครับ เราก็ไป หกสิบหก ประเทศทั่วโลก พันหกร้อย กว่าคนอ่ะ แล้วในงานเราก็เดินดูโครงงานของโรงเรียนอื่นไหมครับ ของของประเทศอื่นไหม แล้วก็ดูบอกว่าในโต๊ะของกรรมการกลางมีถ้วยตั้งอยู่สามใบ นั่นแสดงว่าปีนี้เขาจะมีรางวัลพิเศษให้อยู่
เอามา
สามรางวัล คือการตัดสินรางวัลเนี่ยเขาพิจารณาที่เหรียญ ก็จะเป็นเหรียญทองแดง เหรียญเงิน เหรียญทอง ถูกต้องไหมครับ อยู่แล้ว แต่มันจะมีพิจารณารางวัลพิเศษให้สามโล แล้วผมพาเด็กไทยมาหลาย